สวัสดีครับ เรามาต่อกันตอนที่ 22 เลยครับ ไม่พูดเยอะ กติกาเดิม กดไลค์กดติดตามให้แอดเยอะๆครับ ถ้ามีเยอะเดี๋ยวแอดจะรีบมาต่อให้ครับ สิ้นเสียงปืน ร่างของพรานใหญ่และไอ้โทนก็ร่วงตกหน้าผาไปพร้อมกัน พี่แดน ทั้งนุสราและอรณี กรีดร้องออกมาสุดเสียง เปลี่ยนจากตกตะลึงเป็นตกใจสุดขีด รีบวิ่งตรงไปที่หน้าผา คนอื่นๆเองก็ไม่ต่างกัน ต่างก็พุ่งตรงไปที่หน้าผาพร้อมกันอย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องตกตะลึงตกใจกับภาพที่เห็น ไม่คาดคิด ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เมื่อมองลงไปยังก้นเหว ก็เห็นว่าร่างของพรานใหญ่และไอ้โทน นอนอยู่ที่นั่น แน่นิ่งไม่ไหวติง ร่างของไอ้โทนนอนแน่นิ่ง มีเลือดไหลออกมาทางปาก จมูก และรูกระสุนที่กลางหน้าผาก ส่วนพรานใหญ่เองก็แน่นิ่งสลบไปเหมือนกัน แต่ที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงสุดขีด ก็คือ มีร่างของชายคนหนึ่ง กำลังนั่งคล่อมร่างของพรานใหญ่อยู่ ใช้สองมือ บีบไปที่ลำคอของพรานใหญ่ที่ยังไม่ได้สติ นั่นแกจะทำอะไร ปล่อยพี่แดนเดี๋ยวนี้นะ อรณีตะคอกออกไปอย่างสุดเสียง ไอ้ผีเวรนั่นมันจะฆ่านายแดนเร็วเข้าตามกูมาเดี๋ยวนี้ เฒ่าสิงเอ่ย ก่อนจะรีบไต่ลงไปยังก้นเหว พรานอื่นๆก็ไม่รอช้าผูกเชือก โรยตัวรีบตีนไปตามลงไปทันที ชายผู้นั้นหันขึ้นมามองยังทุกคนในคณะ ทำให้เห็นดวงตาสีแดงฉาน จ้องมองมาที่ทุกคน ก่อนจะแสยยิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มที่น่าสยดสยองอย่างยิ่ง ในความรู้สึกของทุกคน นุสรายกปืนขึ้น เล็งไปยังไอ้ผีร้ายตนนั้น แต่มีเสียงห้ามมาจากชนนเสียก่อน พร้อมทั้งเข้ามาตบปลายปืนของเธอลง อย่านุช เดี๋ยวจะโดนแดนเข้า นุสราลดปืนลง เธอโกรธไอ้ผีเวรนั่นสุดขีด อยากจะลั่นไกใส่มันเต็มที แต่พอได้ยินที่ชนนเอ่ยเตือน ก็ต้องข่มกลั้นความโกรธไว้ แล้วพยายามตั้งสติ ตามมาทางนี้ครับเจ้านายทางนี้น่าจะลงง่ายกว่า พรานมองเอ่ยกับทุกคน ก่อนจะนำลงไปยังตำแหน่งที่เห็นว่า สามารถลงไปข้างล่างได้ง่ายกว่าทางอื่น ทุกคนทำตามทันที เพราะเป็นห่วงพรานใหญ่อย่างที่สุด มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนึ่งนัด เป็นของเฒ่าสิงห์ ก่อนที่แกจะเอ่ยว่า ไอ้ผีเปรตเวรตะไลนี่สงสัยมึงคงจะอยากไปลงนรก พบกับยมบาลเร็วๆสินะ ถึงได้กล้าแบบนี้ เดี๋ยวกูจะช่วยสงเคราะห์ให้ ร่างนั้นหายไปทันที เมื่อทุกคนลงมาถึงที่พื้น ต่างก็รีบเข้าไปดูพรานใหญ่ทันที ตอนนี้เขาสลบไม่ได้สติ แต่ยังคงหายใจอยู่ แต่ว่ามันแผ่วเบาและรวยริน ทั้งนุสราและอรณีเป็นหมอมาก็นาน แต่ไม่เคยมีเหตุการณ์ครั้งไหนเลย ที่จะทำให้พวกเธอสูญเสียการควบคุมตัวเองแบบนี้ ทำอะไรไม่ถูก มือไม้สั่นไปหมด สติสตังเริ่มจะไม่อยู่กับตัว ปากซีด ปากสั่น มือสั่นด้วยความกลัวขนาดนี้ จนศาสตราจารย์ดนัยต้องเอ่ยเรียกสติ ทั้งสองคนตั้งสติก่อน รีบตรวจดูว่าเขาบาดเจ็บตรงส่วนไหนเป็นอันดับแรก อย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง เร็ว สถานการณ์ในตอนนี้ต้องสงบจิตสงบใจ และบอกกับตัวเองให้ใจเย็นๆการเอะอะโวยวาย ยังแต่จะทำให้คนอื่นๆพลอยแตกตื่นตามไปด้วย เมื่อนั้นทั้งสองสาวจึงเริ่มได้สติ สะบัดหน้าไปมา สูดลมหายใจเข้าลึกๆบอกกับตัวเองว่า มีแค่พวกเธอเท่านั้น ที่จะช่วยเขาได้ เมื่อสติเริ่มกลับมา จิตวิญญาณของแพทย์มือดี ก็กลับมาทันที แล้วพวกเธอก็เริ่มลงมือ ครู่หนึ่งก็เอ่ยว่า ไม่มีบาดแผลหรือกระดูกหักเสียหายตรงไหนค่ะ แต่คงจะช้ำในอย่างหนัก ชีพจรอ่อน และลมหายใจแผ่วเบามาก เราจะต้องรีบพาเขากลับไปที่หมู่บ้านโดยเร็วที่สุด และจะต้องฉีดยาแก้ช้ำในให้ด่วนที่สุดค่ะ นุสราเอ่ยบอกกับทุกคน สีหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ อรณีเองก็ไม่ต่างกัน ตาแดงก่ำถ้าช้ำในพวกไอ้สิงห์มีวิธี พอจะช่วยได้ เราจะต้องเอาเลือดที่คลั่งอยู่ข้างในออกมาเสียก่อน ถ้าคืนปล่อยไว้แบบนี้ พลานใหญ่อาการแย่แน่ๆ ไอ้กล้าไปฝนยามาเร็วเข้า เท่าสิงเอ่ย ก่อนจะหันไปสั่งกล้า ให้รีบไปทำตามที่แกบอกโดยเร็ว ไม่รอช้า กล้ารีบลงมือทันที นำแท่งยาอะไรสักอย่าง ขึ้นมาฝนกับหินแบนๆลักษณะเหมือนกับเขียงอันเล็กๆจนเมื่อได้ปริมาณเท่าที่ต้องการ ก็นำไปผสมกับน้ำ ก่อนจะนำไปกรอกใส่ปากให้พรานใหญ่ เขาสำลักยาออกมาคำแรก ก่อนจะค่อยๆไหลลงไปตามลำคอของเขา ไม่นาน พรานใหญ่ก็มีอาการกระตุก พรานใหญ่กำลังชักเร็วเข้า นาวินตะโกนออกมาอย่างตกใจ ไม่ต้องตกใจไปครับ มาช่วยกูทีไอ้มัน เท่าสิงรีบเอ่ยบอกกับทุกคน ประโยคสุดท้าย แกหันไปเอ่ยกับพรานรุ่นน้อง ทั้งสองพรานอาวุโส พยุงร่างของพรานใหญ่ ไปวางพาดที่ท่อนไม้ใกล้ๆพรานใหญ่ทำท่าเหมือนจะสำรอกอะไรออกมา ครั้งสองครั้ง แต่ต่อมาก็มีอ้วกพุ่งออกมา แต่สิ่งที่ออกมานั้น กลับเป็นน้ำปนกับเลือดพุ่งออกมา แล้วมีลิ่มเลือดปนออกมาด้วย จนผ่านไปสักครู่ก็หยุด แต่ยังไม่ได้สติ ฟุบลงไปที่ท่อนไม้ จนคนของเขา มาพยุงให้นอนหงาย ตอนนี้ก็ไม่เป็นอะไรแล้วครับ แต่ต้องรีบพาแกกลับไปที่หมู่บ้านโดยด่วน เดี๋ยวไอ้ผีเวรนั่นมันจะกลับมาอีก เท่าสิงเอ่ยบอกกับนายจ้าง ก่อนจะตะโกนสั่งให้ลูกหาบไปตัดไม้ มาทำเป็นแคร่ เพื่อดึงร่างของพรานใหญ่ขึ้นไปด้านบน นุสราน้ำตาไหล ก่อนจะรีบปาดออกทันที ยิ้มอย่างดีใจ อรณีเองก็เช่นกัน เธอฟุบลงไปกอดที่เขา แล้วยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ทุกคนช่วยกันดึงร่างของพรานใหญ่ขึ้นมาจากเหว เมื่อขึ้นมาจากเหวได้สำเร็จ ก็รีบพาตัวเขากลับไปที่หมู่บ้านทันที เมื่อมาถึงที่หมู่บ้าน กลุ่มชาวบ้านต่างก็รีบเข้ามาดู พอเห็นว่าเป็นพรานใหญ่ ก็พากันร้องตะโกนบอกกัน อย่างแตกตื่นตกใจ จนคนอื่นๆในหมู่บ้าน ต่างก็เข้ามารุมมุงดูพรานใหญ่ ส่งเสียงคุยกัน ดังเซ็งแซ่ วุ่นวายไปหมด ชนนบอกให้พรานมั่นบอกกับกลุ่มชาวบ้านว่า พรานใหญ่ไม่ได้เป็นอะไร แค่สลบไปเท่านั้น สถานการณ์จึงเริ่มสงบลง แต่ก็ยังมีเสียงพูดคุยกัน เหมือนจะถามว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนพาพรานใหญ่เข้าไปในเรือนพยาบาล ที่นุสราและอรณีให้ชาวบ้านสร้างขึ้น เพื่อใช้เป็นสถานที่ ในการรักษาชาวบ้าน แต่วันนี้กลับต้องใช้รักษาพรานใหญ่ รอบนี้โดนหนักเลยนายกู เกือบแย่ไปเหมือนกัน นี่ถ้าไอ้ผีเวรนั่นมันไม่หายไปสักก่อน กูจะเป็นคนส่งมันให้ไปพบยมบาลเอง เท่าสิงเอ่ยกับพรานรุ่นน้อง ทำเสียงจิจะในลำคออย่างโมโห ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย ไม่เคยเลยสักครั้ง ที่เจ้านายของพวกเขา จะพลาดท่าเสียทีจนเจ็บหนักขนาดนี้ แต่ฉันยังคาใจและสงสัย ว่าไอ้ผีเวรนั่นมันเป็นใคร แล้วต้องการอะไร แต่จะว่าไป ฉันว่าหน้าของมันออกจากคุ้นๆยังไงชอบกล พรานมั่นเอ่ยถามอย่างสงสัย ส่วนคนอื่นๆพอได้ยินที่พรานมั่นเอ่ย ต่างก็คิดเหมือนกัน แต่นึกไม่ออกว่ามันเป็นใคร จะเป็นใครก็ช่างถ้ามาทำแบบนี้ก็หมายความว่า มันเป็นศัตรูของพวกเรา ที่จะให้มันอยู่ร่วมโลกกับพวกเราไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นผีก็ตาม เท่าสิงเอ่ย คนอื่นๆก็พยักหน้า ในเมื่อมาทำแบบนี้ เห็นที่จะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ อย่างที่เท่าสิงบอก พลานมั่นไปบอกยาเมีย ให้พาคนไปนำร่างของไอ้โทน ในก้นเหวมาที่นี่ด้วย พอได้ยินที่พลานมั่นบอก ชาวบ้านทุกคน ต่างก็พากันตะโกนโห่ร้องดีใจ ที่ศัตรูของพวกเขา ถูกกำจัดลงไปแล้ว ไม่ต้องห่วง ว่ามันจะมาสร้างปัญหาให้อีกต่อไป ก่อนจะพากันยกขโยงไปนำร่างของไอ้โทนที่เหว กลับมาที่หมู่บ้าน เมื่อมาถึง นุสราก็ฉีดยาแก้ช้ำในให้เขาอีกที เพื่อความแน่ใจ พวกเธอตกลงกันว่า จะสลับกันเฝ้าเขา โดยกลางวันจะให้อรณี ส่วนกลางคืนก็จะเป็นนุสรา เมื่อทานอาหารเย็นเสร็จ นุสราก็รีบขึ้นมาดูแลเขาทันที เธอนั่งลงข้างๆเตียง จ้องมองไปที่ใบหน้าคมเข้มของเขา ที่ซีดเซียวอย่างเห็นได้ชัด แต่ยังหล่อเหลาเหมือนเดิม ถึงแม้จะบาดเจ็บ เธอยกมือขึ้นไปลูบที่ใบหน้าคมของเขาเบาๆ ก่อนจะเอ่ยว่า ไหนคนของพี่โม้นักโม้หนา ว่าเจ้านายของพวกเขาเก่งกาจทรหด และตายยาก ไม่มีใครทำอะไรได้ไงคะ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะคะ นุสราน้ำตาซึม นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่หน้าผา ที่เพิ่งจะผ่านมาได้ไม่นานมานี้ ตอนที่เธอเห็นร่างของเขาในก้นเหว ที่นอนแน่นิ่ง ไม่ไหวติงในคราแรก วินาทีนั้น หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น ยิ่งลมหายใจของเขาในตอนนั้น ที่มันแผ่วเบา จนเหมือนมันจะหยุดลงไปได้ทุกเมื่อ ยิ่งทำให้เธอเกือบสติหลุด แทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ในขณะนั้น ถ้าศาสตราจารย์ดนัยไม่เอ่ยเรียกสติ เธอคงจะทำอะไรไม่ถูก รีบตื่นขึ้นมาสิคะ นุชและทุกคนกำลังรออยู่นะ หญิงสาวน้ำตาคลอ ยกมือของเขา ขึ้นมาแนบที่ใบหน้าของเธอ ก่อนที่เธอจะรู้สึกว่า มือของเขามันขยับได้ เธอเงยหน้าขึ้นไปมองก็เห็นว่า เขากำลังมองมาที่เธอ ด้วยดวงตาที่พยายามจะลืมตาให้มากที่สุด แต่ก็ได้แค่นั้น ส่งยิ้มอ่อนๆมาให้เธอ พี่แดน นุสราเอ่ยเรียกชื่อเขาอย่างดีใจ เป็นยังไงบ้างคะ ยังเจ็บหรือไม่สบายตรงไหนอีกหรือเปล่า เธอเอ่ยถามเขาอย่างดีใจ แล้วก็ยิ้มออกมา น้ำเสียงของเขาแหบพร่า นุสรารีบไปเทแก้วน้ำใส่แก้วไม้ไผ่ มาให้เขาดื่มทันที พยุงศีรษะของเขาขึ้นมา ค่อยๆป้อนน้ำให้กับเขา ก่อนจะค่อยๆวางศีรษะของเขาลงตามเดิม นอนพักต่อนะคะ เดี๋ยวนุชจะอยู่กับพี่เอง คืนนี้ ถ้าเจ็บหรือไม่สบายตรงไหนให้รีบบอกนะคะ เธอบอกกับเขา พร้อมกับยิ้มหวาน เขาพยักหน้า ก่อนจะค่อยๆหลับตาที่หรี่ปลือนั้นลง ส่วนเธอก็นั่งมองเขาอยู่แบบนั้น รุ่งเช้า นุสราตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่า ตัวเองขึ้นมานอนอยู่บนที่นอน ตั้งแต่ตอนไหนเธอไม่รู้ตัวเลย ส่วนเขาก็หายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทราบ เธอรีบออกมาจากห้อง ก่อนจะเห็นว่าเขา กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะ เธอจึงรีบเอ่ยถามเขาทันที ดีขึ้นแล้วเหรอคะ ถึงได้ออกมาข้างนอกแบบนี้ แล้วทำไมไม่ปลุกนุช เขาหันมายิ้มให้เธอ ก่อนจะเอ่ยตอบมาว่า ผมไม่เป็นอะไรแล้วครับ อยากจะออกมาสูดอากาศข้างนอก เห็นคุณหลับอยู่ เลยอยากให้นอนอีกสักหน่อย เพราะต้องอยู่เฝ้าผมทั้งคืน ดีขึ้นแล้วจริงๆเหรอคะ นุสราเอ่ยถาม ทำหน้าสงสัย ก่อนจะตรงเข้าไปหาเขา เขาไม่ได้ตอบ แต่พยักหน้าให้ พร้อมกับยิ้ม นุสราลองกดเบาๆไปที่ชายโครงของเขา เขาเผลอทำหน้าเหยเกเหมือนจะเจ็บ แต่ก็รีบเก็บอาการให้เป็นปกติ นี่เหรอคะที่ไม่เป็นอะไร รีบกลับเข้าไปนอนพักเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เธอเอ่ยเสียงดุ ทำหน้าเคร่ง แต่ เขาเอ่ยได้แค่นั้น เธอก็เอ่ยสวนขึ้นมาทันที ไม่มีแต่ค่ะและห้ามต่อรองอะไรทั้งนั้นค่ะ นุสราทำหน้าดุ ไม่ยอมอ่อนข้อให้เขา เธอจะเข้ามาพยุงเขา ให้กลับเข้าไปในห้อง แต่เขาก็เอ่ยขอขึ้นมาอีกว่า งั้นผมขอขึ้นไปพักที่กระท่อมบนเขานะครับ เขาเอ่ยเสียงอ่อย พร้อมทั้งส่งสายตาอ้อนวอน และยิ้มมาให้ นุสรามองเห็นท่าทีของเขาก็ใจอ่อน เอ่ยว่า ก็ได้ค่ะแต่ห้ามดื้อแล้วขัดคำสั่งอีกนะคะ เขายิ้ม ทำท่าตะเบะแล้วเอ่ยว่า ทราบแล้วครับ กระผมจะปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดขอรับ นุสราหัวเราะคิก ก่อนจะอมยิ้ม เธอให้คนของเขา มาช่วยพยุงตัวเขาให้ขึ้นไปบนกระท่อมหลังเล็ก อย่างที่เขาขอ รอจนเขาทานข้าวและทานยาเสร็จ แล้วค่อยกลับออกมา เพื่อให้อรณีมารับช่วงต่อ แดนไม่เคยคิดเลยว่า หญิงสาวที่ดูใจดี และอ่อนโยนแบบพวกเธอทั้งสอง พออยู่ในโหมดของคุณหมอแล้วจะดุขนาดนี้ โดยเฉพาะอรณี ที่ปกติแล้วจะอ่อนโยน และใจดีกับเขาอย่างที่สุด ไม่ว่าเขาจะขออะไร ก็ไม่เคยขัด แต่ครั้งนี้ไม่ยอมท่าเดียว น้ำเสียงเด็ดขาด และสายตาดุดุ ท่าทางที่เหมือนกับผู้ใหญ่ดุเด็กๆเหมือนหมอกับคนไข้ก็ไม่ปาน ทำให้เขารู้สึกว่า ผู้หญิง ตอนโกรธหรือตอนเอาจริงขึ้นมา น่ากลัวกว่าที่คิด โดยเฉพาะนุสรา แม้เขาจะทำน้ำเสียงและสีหน้าออดอ้อนเพียงใด เธอก็ไม่ยอมใจอ่อน จนเขาต้องยอมปฏิบัติตามคำสั่งแต่โดยดี ด้วยความจำนน พอสายๆหน่อย กลุ่มนายจ้างก็พากันขึ้นมาเยี่ยมเขา เมื่อได้ยินจากนุสราว่าพลานใหญ่รู้สึกตัวแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทุกคนก็ใจชื้นขึ้นมาเป็นกอง โล่งใจอย่างที่สุด กลุ่มนายจ้างขึ้นมาเยี่ยมพลานใหญ่ในตอนสายๆเมื่อเห็นว่าเขาฟื้นแล้ว และดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรมาก ก็อุ่นใจขึ้นเยอะ เพราะหากว่าเขาคนนี้ เป็นอะไรไปสักคน การเดินทางในครั้งนี้ของทางคณะ คงจะต้องสิ้นสุดลง ไปต่อไม่ได้ บอกตามตรงตอนเห็นคุณที่ก้นเหวครั้งแรก ผมคิดในหัวทันที ว่าคุณคงจะไม่รอด เพราะตกจากความสูงขนาดนั้น ขอโทษที่ต้องเอ่ยแบบนี้ แต่ในตอนนั้น ในหัวมันคิดเป็นแบบอื่นไม่ได้เลย แต่เมื่อเห็นว่าคุณไม่เป็นอะไรมาก แถมยังฟื้นตัวได้รวดเร็วแบบนี้ ผมก็โล่งใจ ศาสตราจารย์ดนัยเอ่ยกับพลานใหญ่ ในตอนนั้นเขาคิดแบบนั้นจริงๆแดนยิ้มตอบ ไม่ได้เอ่ยอะไร นั่นนะสิครับ ผมเองก็ยังคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่น่าแปลก ทั้งที่โดนเข้าไปขนาดนั้น แล้วยังตกมาจากความสูงขนาดนั้น กระดูกไม่หัก แผลก็ไม่มี พลานใหญ่ของพวกเราคนนี้ ทำเอาผมชักจะสงสัยแล้วสิ ว่าเขายังเป็นคนอยู่ไหม นาวินเอ่ย เขาคิดอย่างที่บอกแบบนั้นจริงๆ ชนนท์ไม่ได้เอ่ยอะไร เขาไม่ได้เป็นห่วงอะไรไอ้หมอนี่นัก เพราะรู้อยู่แล้ว ว่าไอ้เพื่อนคนนี้ของเขา มันยิ่งกว่าคนเหล็ก คงจะไม่เป็นอะไรมาก ไม่งั้น คงได้ตายตั้งแต่เป็นทหารไปนานแล้ว เพราะเจอหนักมากกว่านี้ ในตอนที่ออกรบ แต่สำหรับคนอื่น จะพากันตกใจ ก็ไม่แปลก ทุกคนเล่าเหตุการณ์ หลังจากที่เขาตกลงไปในเหว ให้พลานใหญ่ฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในขณะที่เขากำลังสลบ โดยเฉพาะ มีผีผู้ชายตัวหนึ่ง ในตอนนั้น กำลังนั่งคล่อม แล้วบีบคอของเขาอยู่ หน้าตาและท่าทางดูหวาดกลัว และสีดวงตาสีแดงนั้นอีก มันแดงฉานจนน่ากลัว เห็นคนของคุณบอกว่า คุ้นหน้าคุ้นตานักแต่นึกไม่ออก คุณพอจะรู้ไหม ว่ามันเป็นใคร ศาสตราจารย์ดนัยเอ่ยถามเขา พลานใหญ่ขมวดคิ้ว พยายามนึกให้ออก ว่าเขาเคยไปทำอะไรให้ใครโกรธแค้น จนถึงขั้นอยากจะฆ่าเขากัน เพราะชาวบ้านป่าในแถบนี้ ต่างก็รัก และนับถือในตัวของเขาอย่างมาก ยิ่งพอได้ยินลักษณะของผีตัวดังกล่าว เขาก็ยิ่งคิดไม่ออก ทุกคนปล่อยให้เขาพักผ่อนต่อ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่า ดีขึ้นเยอะแล้ว จะออกไปข้างนอก แต่ก็โดนทั้งสองสาว ปฏิเสธอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งเอ่ยย้ำว่า เขาจะต้องนอนพักอีกสักหน่อย พวกลูกน้องของเขา พากันหัวเราะคิกคัก เมื่อเห็นว่าเจ้านาย โดนสองนายหญิงเอ่ยดุอย่างกับเด็ก จนทำหน้าหงอย ก็พากันนึกขำขัน ใครจะไปคิดว่า พลานใหญ่ผู้เก่งกาจ เคยสั่งแต่คนอื่น แต่วันนี้ ตัวเองโดนขึ้นมาบ้าง จะรู้สึกยังไงกัน ยาเมีย พาลูกบ้านไปนำร่างของไอ้โทนกลับมาที่หมู่บ้าน ซึ่งต้องใช้คนเป็นจำนวนมาก เมื่อทุกคนเห็นขนาดตัวของมัน ก็ถึงกับอึ้ง เพราะในตอนนั้น ไม่มีใครสนใจมันเลย เพราะมัวแต่เป็นห่วงพลานใหญ่ เลยไม่ได้มองหรือสังเกต แต่พอได้มาเห็นและสังเกตดูดีๆ ก็ต้องตกตะลึงกับขนาดของมัน น้ำหนักของมันอย่างน้อยๆก็เกือบถึง2 ตัน ได้แน่นอน ชาวลมตาลแสดงอาการดีใจอย่างเหลือล้น ที่คณะของพวกเขา ปราบไอ้กระทิงโทนตัวนี้ลงได้ บอกว่า รอให้พรานใหญ่อาการดีขึ้น พวกเขาจะทำการเลี้ยงฉลอง ให้กับทั้งคณะ อีก2 วันถัดมา พรานใหญ่ก็อาการดีขึ้นมาก ออกมาทำโน่นทำนี่ได้แล้ว ยาเมียก็จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรก คืนนี้ ทั่วทั้งหมู่บ้าน เต็มไปด้วยความเสียงหัวเราะ สนุกสนาน และคลึกครื้น เหล้าป่าถูกนำออกมาดื่มกินกันเต็มที่ ในที่สุดสิ่งที่รบกวนและกังวลใจของชาวบ้านหล่มตาล ก็ถูกสะสางจัดการได้สำเร็จ หลังจากที่ต้องทน กับหวาดกลัว จนไม่เป็นอันทำอะไร มาเป็นเดือนๆจากหมียักษ์ผีสิง และไอ้กระทิงโทนปีศาจ บัดนี้ ก็โดนพลานใหญ่และคณะ จัดการไปแล้ว พวกเขาจะได้ใช้ชีวิตกันตามปกติเสียที แต่พวกเขาหารู้ไหม ว่ารอบๆหมู่บ้าน บัดนี้ โดนปิดล้อมไว้ด้วยอะไรบางอย่าง ที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ๆอย่างประสงค์ร้าย จบตอนที่ 22 ครับ กติกาเดิม กดไลค์กดติดตามให้แอดนะครับ ถ้ามีเยอะเดี๋ยวแอดจะรีบมาต่อให้ สำหรับวันนี้ลาก่อนครับ